สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Naruto Duel นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงน่าจะเห็นแล้วแหละมันมีอยู่ใน x7game ใช่ไหมล่ะแต่นะครับผมคนไทยเนี่ยได้รับสิทธิพิเศษครับเนื่องจากเข้าไม่ได้เว้ยต้องไปเปลี่ยนภาษาเครื่องอ่ะคลิปนี้นะครับผมมีสอนอยู่ท้ายคลิปนะแล้วก็ไม่รู้ด้วยนะครับผมนะไอ้วันที่ผมลงเนี่ยเขาได้มีการแก้ไขแล้วหรือยังเห็นเขาบอกว่าจะมีการแก้ไขนะผมแจ้งไปแล้วอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยเขายังไม่ได้แก้ก็ไม่เป็นไรผมมีสูตรนะครับผมในการเข้าเกมนี้อยู่ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นนี่นะครับผมมันสามารถควบคุมแบบนี้ได้เลยเดินไปเดินมาที่ผมควบคุมอยู่ก็จะเป็นนารูโตะนะครับผมแล้วก็ใส่ตัวละครได้ถึง3ตัวละครเดี๋ยวเราไปดูวิธีการจัดทีมกันเลยดีกว่าครับมารีวิวก่อนนะก่อนที่จะไปสอนโหลดหรือถ้าเกิดว่าใครต้องการให้ผมเนี่ยไปสอนเลยก็คือกดข้ามไปนะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นระยะเวลาให้เนาะมานะครับผมอันนี้อะไรเนี่ยปลดระบบใหม่ น่าจะเป็นการปลดล็อกตัวละครที่มีนะครับผมโอเคเอาไว้ทีหลังกันแล้วกันปุ๊บเดี๋ยวเราไปลงกันอีกสักรอบดีกว่าทุกคนการจัดทีมนินจาเนี่ยก็อยู่ตรงนี้ครับผมปุ๊บกดเข้าไป1ทีนะจะเป็นการจัดแบบ3ตัวละครแล้วก็ทุกคนเนี่ยอยากจะใส่ตัวละครอะไรก็ได้โดยเท่าที่ผมเห็นนะมีตัวละครระดับน่าจะเป็น SR นะครับผมแล้วก็เป็น SSR ที่เป็นธรรมดานะครับผมแล้วก็จะมีระดับ Epic แล้วก็น่าจะมี Legendary หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเพราะมันจะเป็นตัวหนังสือสีรุ้งๆลืมสังเกตนะเห็นแต่ว่ามันเป็นตัวหนังสือสีรุ้งนี่แหละตรงนี้จะเขียนว่าเป็น Epic นะแล้วก็การจัดทีมเนี่ยควรที่จะเป็นธาตุเดียวกันถึง3ตัวละครนะครับผมจะเป็นแบบนี้อันนี้ก็คือถ้าตัวละครที่ต่างกันนะ3ตัวละครเราจะได้เป็นเซตHP บวก3อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่ามีธาตุเดียวกัน2ตัวละครนะครับผมก็จะ HP บวก8แล้วก็ท้ายที่สุดเลยก็คือATK อะไรเดี๋ยวโอ้โหโคตรที่จะสูงดังนั้นเราควรที่จะจัดทีมที่ธาตุตรงกันแต่ตอนนี้คือเรายังไม่มีตัวละครแบบดีๆไงก็ใส่ผสมผสมไปก่อนแล้วก็ยังไม่ได้หมดแค่นั้นนะทุกคนมันยังมีในเรื่องของการแพ้ธาตุด้วยก็จะมีธาตุแสงธาตุมืดจะมีการชนะทางกันดังนี้แล้วก็จะมีลมชนะไฟไฟชนะน้ำตัวไหนแพ้กันหรือว่าชนะกันเนี่ย damage ที่มีการเพิ่มขึ้นนะครับผม 15% ถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยชนะทางเราเขาจะตีเราแรงขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเราชนะทางเขาเขาก็จะโดน damage แรงขึ้น 15% จะเป็นประมาณนี้จัดทีมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีหรือว่าการชนะตัวละครฝ่ายศัตรูนะครับผมก็อย่าลืมคำนึงถึงด้วยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตกดข้ามไปก่อนปุ๊บเดี๋ยวขอให้เจอด่านตึงๆก่อนอันนี้ผมอัพตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยไปถึงเลเวล100เลยไม่รู้จักชื่อนะครับผม <laughs> แต่รู้ว่ามันเป็นอยู่แสงอุตสาใช่ไหมใส่ชุดสีดำๆแล้วก็มีเมฆสีแดง มาเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูครับผมขออนุญาตสับเป็นตัวละครตัวนี้นะครับผมเบอร์อะไรเบอร์2ใช่ไหมปุ๊บสลับมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับกด skill ปั๊บปั๊บปั๊บนี่โจมตีโคตรเท่โคตรหล่อเท่อ้าวแล้วมอนมันอยู่ไหนหมดวะเนี่ย <laughs> นารูโตะกับซากุระใช่ไหมตัวนั้นชื่อซากุระเอ้ยเอ้ยมันเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันตอดผมมันตอดผมปั๊บปั๊บโจมตีปุ๊บปุ๊บนี่นะครับผมใช้ skill ulti ระดับย่อยปุ๊บ มีการเอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ ulti นะครับผมอันนี้เรียกคางคกมันมีสัตว์ด้วยนอกจากตัวละครลืมบอกไปเลยเนี่ย ตัวนี้จะเป็น skill ของสัตว์เรานะครับผมก็มี skill กดบล็อก skill dash นะครับผมอาจจะดูยากนิดนึงถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจเล่นเนี่ยเอาจริงๆกด auto ได้เลยนะเดี๋ยวมันไปสู้ให้อัตโนมัติปุ๊บแบบนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมี skill นะครับผมแล้วก็เอ้ยมีใช่ skill แหละ skill 2อย่างนะครับผมแล้วก็ ulti ตรงนี้ถ้าเกิดว่าน้ำมันเต็มก็สามารถกด ulti ได้มีกด dash กดป้องกันแล้วก็มี skill สัตว์ที่เราพามาด้วยอันนี้ผมจะพากบมานะครับผมปุ๊บ อ่ะตีมันสิปั๊บปั๊บเรียบร้อยนะครับผมใครใช้ ulti วะ <laughs> น่าจะเป็นฝ่ายศัตรูโอเคเรายัง ulti ไม่ครบนะครับผมเนื่องจากตีน้อยเกินไปมาอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวขอใช้ ulti หน่อยขอใช้ ulti แบบหล่อเท่หล่อเท่หน่อยปุ๊บได้ไหมเนี่ยนี่มาเป็นที่เรียบร้อยครับดู ulti สกอนตัวละครระดับ epic ตูมนะครับผมโดนอะไรวะเนี่ยมอนเหลือแค่ตัวเดียวกด ulti ใส่กูจะบ้า <laughs> อ๋อนะครับผมเหลือไอ้ตัวนี้ตัวนี้ อ๋อนี่นี่เองนะครับผมที่มันเสกไอ้อะไรนะแมงมุมนี่นะครับผมคิดว่าเป็นสไปเดอร์แมนเหรอเดี๋ยวก็มีคนถามมาอีกว่าผมอยู่เซิร์ฟเวอร์ไหนขอบอกไว้ก่อนนะตอนนี้อยู่เซิร์ฟเวอร์ที่47แต่ว่าผมจะไม่ได้เล่นจริงจังนะเดี๋ยวมันจะมีเซิร์ฟเวอร์ที่50นะครับผม50น่าจะมีการเปิดราวๆประมาณบ่าย3นะ15นาฬิกาอันนี้ผมจะไปเล่นเซิร์ฟเวอร์50นะถ้าเกิดว่าใครอยากตามผมก็รอไปเล่นพร้อมกันได้นะครับผมในเซิร์ฟเวอร์50จะเป็นประมาณนี้ผมน่าจะมีการลงคลิปนี้ก่อนเพื่อที่จะให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ไปโหลดเตรียมกันไว้เนาะเดี๋ยวเราไปลงเซิร์ฟเวอร์50กันครับแล้วก็เวอร์ชันนี้นะครับผมก็ยังไม่พ้นกับการแจกนะเดี๋ยวกดให้ดูปุ๊บสวัสดิการครับผมแล้วก็ตรงนี้เราสามารถใส่โค้ดได้นะครับผมโค้ดแบบนี้แล้วก็คูปองอ้าวคูปองผมใช้หมดแล้วผมไปกดเติมตอนไหนวะเนี่ยว่าอยู่ทำไมไอ้คูปองตรงนี้มาจากไหนแสดงว่าผมน่าจะมีการกดแพ็คไปแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรนะครับผมก็จะมีพวกแพ็คเติมครั้งแรกด้วยนะนี่ประมาณนี้นะครับผมก็จะได้เป็นตัวละครที่ผมใช้นี่แหละแล้วก็ตัวนี้นะครับผมก็เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อคือสัตว์เลี้ยงของเราเฮ้ยน่าสนใจอะเนี่ยแล้วก็มี 1,000 นะครับผมโอ้โหเอาจริงๆเนี่ยเราก็สามารถเติมสะสมได้นะเป็นตัวละครระดับ Legendary โอ้โหทั้ง3ตัวละครเลยอ่ะเอามีจากตรงนี้ด้วยวิธีการซื้อเอ้ยมันแจกวันละ 6,480 คูปองในทุกวันแล้วเราจะทำยังไงให้มันครบ 1,000 เอาจริงๆเติมเพิ่มก็ได้หรือไม่ก็ทุกคนเนี่ยเอาไอ้เงินหยวนใช่ไหมเท่าไหร่วะเนี่ยสามารถกดซื้อคูปองประเภทพวกนี้ได้ครับเอาหยกมาเก็บไว้สะสมครบ 1,000 หยกแล้วเราค่อยเอาหยกเนี่ยไปซื้อทางด้านของพวกแพ็คอีกทีจะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็รู้สึกว่ามีกิจกรรมใหม่เข้ามาด้วยนะแบบสดๆร้อนๆเลยก่อนที่ผมเล่นหน้านี้เนี่ยมันยังไม่มี <laughs> มันมีตัวละครระดับ Legendary เท่าอ่ะนี่นะครับผมตัวนี้อ้าวก็เป็นตัวละครเดียวกับไอ้นี่เลยดิไม่เป็นไรถือว่าเป็นการอัพดาวกันแล้วกันเดี๋ยวเราลองไปสุ่มกันดีไหม sample <laughs> มีตั๋วสุ่มอยู่ไหมเนี่ยคูปองก็มีน้อยเหลือเกินแต่ผมคิดว่าน่าจะยังไม่สุ่มนะครับผมเก็บดองรอหยกเอาไป Legendary เอาไว้พรุ่งนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเวอร์ที่50ครับอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อให้ลองใช่ไหมเอาปิด auto ดูปึ๊บ ไหนวะตัวเราอยู่ไหนวะเนี่ย เราคือตัวไหนอะ <laughs> เอาทำไมเรามาเป็นตัวนี้วะ ปึ๊บปึ๊บเอ้ยอึ๊บอึ๊บเอ้ย dash dash โอ้โหมันใส่อุ้ยมันใส่มัน มันหนักกด dash ปึ๊บปึ๊บเอ้ยล่องหนอยู่มึงเห็นได้ไงเนี่ย ปึ๊บปึ๊บโอ้โหตัวเราโอ้โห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 นี่เหรอตัวละคร Legendary ดูมันโอ้โหใช้ ulti ต่ออีก ไม่ต้องขยับ นี่ให้กูเล่นหรือให้กูมาเป็นกระสอบทรายเนี่ยเอาดีปึ๊บเราต้องป้องกันแล้วแหละมากด R กด R ป้องกันป้องกันไม่ได้เลยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห อยากทำอะไรก็ทำไปตายแล้วอ่ะป้องกันได้ไหมป้องกันแล้วป้องกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บป้องกันแล้วก็ใส่คืนนี่นะครับผมโดนกูมั่งปุ๊บนี่โดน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 ไปดิโดนโดนรัวๆนี่ Legendary เหรอโดนตบไปดิปั๊บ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 เตะยาวๆเตะยาวๆไม่ต้องลงว่ะเฮ้ยไอ ตอนเราแบบพลังน้อยๆมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะ พอเราพลังเยอะมันรู้สึกแบบ combo ต่อเนื่องได้ดีมากเลยอันนี้คือมันไม่เห็นใช่ไหมเอาไม่เห็นนะครับผมปึ๊บนี่โจมตีครับผมปึ๊บใช้ skill ไปเดี๋ยวขออนุญาตดู skill ulti สรุปมึงให้ทดลองตัวอะไรเนี่ย <laughs> ตุ้มเรียบร้อยแตกโอ้โหโดนยับเลยถ้าเกิดว่าเราไม่กดป้องกันนี่คือเราโดนรัวๆเลยเนี่ยแล้วสรุปมันสุ่มตรงไหนมันจะมีแพ็คหนึ่งที่มันขาย skin อะเดี๋ยวผมขออนุญาตหานะน่าจะอยู่แถวนี้แหละ อันนี้ปะอันนี้นะครับผม ไม่แน่ใจว่าเติมครบ 1,000 หยวนหรือว่าอะไรนะแต่ที่แน่ๆคือนี่นะครับผมโคตรเร้าใจโอ้โหชุดดูดิ นี่แหละสมกับเป็นนินจานินจามันต้องใส่ชุดแบบนี้ทุกคน เนี่ย 1,000 หยวนเตรียมเลยนะครับผมซื้อทางด้านของไอ้ตัวนี้ดองเรื่อยๆเรื่อยๆ <laughs> ส่วนการอัพตัวละครนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านี่นะครับผมก็จะมีการอัปเกรดเลเวลนะครับผมแล้วก็จะเป็นการใส่อุปกรณ์ตัวละครแล้วก็จะเป็นการอัพดาวนะครับผมอัพดาวตรงนี้แล้วก็ระบบอื่นๆผมก็ยังไม่ได้ปลดนะจริงๆจะมีสัตว์เลี้ยงด้วยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นการใช้แบบไหนเดี๋ยวผมเพิ่งเล่นวันนี้เลยเพิ่งโหลดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมาแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปโหลดตาม summon นะครับผมตัวนี้ก็เหมือนกันนะจะเป็นทางด้านของสัตว์ที่เราใช้เห็นไหมเนี่ยที่ผมใช้ skill ไอสัตว์เลี้ยงเราสามารถเอาไปได้แล้วก็จะเป็น ปลดวิชาเสียนเทียนนะครับผมไม่ใช่ถังซานไอสัตว์ <laughs> แล้วก็ตัวละคร Legendary เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมหาตั้งนานกว่าจะเจอ <laughs> อันนี้จะเป็นการอัพตัวละครครับอัพตัวละครตามกำหนดแล้วเราก็จะได้ของรางวัลเนาะซึ่งตรงนี้เราก็จะมาจัดกันเลยครับผม648หยวนทำไมมันเพิ่งมาว่าผมไปใช้หมดแล้วดิ <laughs> ก็จะได้เป็นที่สุ่มเหรออ๋อตามสุดระดับ Epic โอเคนึกว่าจะได้ Legendary เลยแต่ก็ยังมีที่สุ่มนะ แต่ว่ามันไม่คุ้มแล้ววะถ้าเกิดว่าสุ่มไม่ออก Legendary เนี่ยก็ทำใจคุณนารูโตะไม่โคตรเท่เลยอะ เชี่ยร่างนี้ โคตรเอาโคตรตึงโคตรอันตรายเอานี้ดีกว่านะคุ้ม30ปองเนี่ยอ่ะซื้ออ๋อแล้วก็จะเป็นขายแบบหยกด้วยโอเคนะครับผมถือว่าใช้ได้อ่ะเราซื้อหยกอ่ะก่อนดาวน์โหลดนะครับผมลองสุ่มให้ดูกันละกันมีการันตีอยู่ที่ประมาณ85 ครั้งนะครับผมอันนี้ก็เราสามารถเอาหยกไปซื้อได้อีกไหมเนี่ย <laughs> เอาไปซื้อเป็นไอหยกอีกรอบหนึ่งอ่ะ นะพูดหยกหยกจนงงแล้วตอนนี้เอ้ยพี่หยกอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันพูดอะไรเข้าไปว่าเอ้ยสีทองออกและเป็นโอ้โหตัวนี้อีกแล้ว แล้วก็ยังไงอีก สีทองแบบธรรมดานะครับผมอ่ะกดเข้าไปต่ออีก10ใบครับผมเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้หรือไม่มาแล้วสีทองแต่ไม่รู้เลยนะครับผมว่าระดับ epic ระดับสีทองปกติมันจะเหมือนกันไหมอ้าวนะครับผมออกธรรมดาครับผม อู้ไม่มีระดับสูงกว่านี้เลยหรือไงวะ <laughs> ออกธรรมดาหมดเลยอ่ะฮึบ เปิดมาครับจังหวะนี้สีทองเด้งออกเอ้ยตัวนี้นะครับผมรู้สึกว่าคุ้นหน้าคุ้นตาอุ้ยได้อยู่นะครับอย่างน้อยก็ไม่ได้เป็นทองเก๊ธรรมดาระดับมันสูงขึ้นอยู่ปึ๊บ ขอแบบ Legendary ได้ปะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยไม่ต้องออกมาก็ได้ <laughs> เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะอ๋อเป็นเศษเฉยๆนะครับผมนึกว่าเราจะได้แล้ว Legendary นะครับผมจะมาใน68ใบหรือไม่รู้สึกว่าน่าจะไม่มานะครับผมโอเคไม่มาแบบแน่นอนแบบชัวร์ๆเลยปึ๊บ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 บีเศษระดับ epic ออกมาแล้วจังหวะนี้ออกเป็นใครก็ไม่รู้นะครับผมโอ้โห โอ้โหโคตรที่จะเกลือก็ไม่ว่าเราจะดองหยกนะครับผมรอซื้อจากไอ้อะไรนะ top up ใช่ไหมtop up จากตรงนี้เราก็ได้เป็น Legendary อันนี้แบบสุ่มหรือเปล่าวะ ไม่มีอัตราการออกแสดงว่าเลือกได้ใช่ไหมเราก็น่าจะมีการเลือกตรงนี้เลือกตรงนู้นก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมใครชอบตัวไหนก็เลือกตัวนั้นอันนี้ก็ใช้เวลา2วันเหมือนกันแล้วก็ได้แพ็คเสริมๆตรงนี้ก็ใช้เวลา2วันเหมือนกันนะครับวันแรกวันแรกบางทีอาจจะได้นะถ้าเกิดว่าทุกคนดันเนื้อเรื่องอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆโอเคนะครับผมเอาไว้เป็นประมาณนี้ก่อนกันแล้วกันเดี๋ยวไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันเลยดีกว่าครับว่าดาวน์โหลดยังไงเนาะก่อนอื่นเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงสาเหตุที่เราเนี่ยเข้าเล่นไม่ได้กันดีกว่าครับสาเหตุหลักๆเลยก็คือภาษานะครับผมเครื่องของเราเนี่ยมันจะต้องเป็นทางด้านของภาษาอังกฤษจริงๆผมปรับเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะทุกคนแต่ว่ามันไม่ขึ้นใน LD Player 9 ถ้าเกิดว่าใครเป็นมือถือปกตินะครับผมก็สามารถกดมาได้นะครับผมมันก็จะมีการเปลี่ยนภาษาแถวๆตรงนี้แหละทุกคนก็ไปหาดูว่าวิธีการเปลี่ยนภาษาเครื่องของคุณเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเนาะแล้วก็สมัยนี้เนี่ยมันก็คงไม่ยุ่งยากเนื่องจากเรากดปุ่มปิดเครื่องค้างไว้มันก็จะมี Gemini ใช่ไหมล่ะและ Gemini เนี่ยเราสามารถแชร์จอให้เขาดูได้แล้วเราก็ถาม Gemini ก็ได้ว่าวิธีการตั้งค่าภาษาเครื่องของคุณเนี่ยมันเปลี่ยนยังไงเนาะจากนั้นหลังจากที่เราเปลี่ยนเครื่องเป็นภาษาอังกฤษแล้วใช่ไหมนี่นะครับผมก็จะเป็นลิงก์ตัวเกมเลยจะเป็นประมาณนี้ครับจากนั้นกดดาวน์โหลด X7 Game เลยนะส่วนสำหรับใครที่มีเวอร์ชั่นเก่าอยู่นะครับผมที่มันเป็นภาษาไทยกดลบทิ้งไปได้เลยเดี๋ยวผมลบทิ้งให้ดูปึ๊บจากนั้นนะครับผมเราก็จะมาดาวน์โหลดใหม่กันครับปึ๊บ ภาษาเครื่องของเรายังเป็นภาษาอังกฤษนะตอนนี้ให้ทุกคนเนี่ยกดดาวน์โหลดแล้วก็กดเปิดไปเลยครับจริงๆเนี่ยมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะแต่ว่าเครื่องของผมเนี่ยยังไม่ได้มีการเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเนื่องจากผมโหลดเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเราจะใช้ภาษาอังกฤษเพียงแค่ตอนโหลดเท่านั้นนะครับผมจากนั้นก็กลับไปเป็นภาษาไทยได้เอาล่ะจากนั้นนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยพิมพ์ตามผมเลย 15573 นะครับผมอันนี้คือชื่อเกมนะ แต่ถ้ามันอยู่ตรงหน้าโปรโมทเนี่ยคุณก็โหลดจากตรงนั้นได้เลย Naruto Duel นะครับผมกดเข้าไปเลย แล้วก็กดทำการติดตั้งเข้าเล่นเกมได้เลยครับ แค่นี้เนี่ยคุณก็สามารถเข้าเล่นได้แล้ว สาเหตุที่มันขึ้นแบบการเชื่อมต่ออันไม่เสถียรหรือว่าเชื่อมต่อล้มเหลวอะไรอย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าเครื่องของคุณเนี่ยยังเป็นทางด้านของภาษาไทยอยู่ไปเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะ ก็ลองโหลดดูก่อนก็ได้นะครับผมเผื่อเขาแก้ไขแล้ว อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองดูนะ แต่ถ้าเกิดว่าเขายังไม่ได้แก้ไขให้ไปเปลี่ยนภาษาเครื่อง แล้วก็มาทำการดาวน์โหลด X7 Game แล้วก็ดาวน์โหลดนารูโตะจากที่นี่ ดาวน์โหลดเสร็จก็เข้าโหลดเกมนะครับผมได้ตามปกติเลยพี่ครับเปลี่ยนเป็นภาษาไทยกลับคืนได้ไหมขอบอกไว้ก่อนนะว่า หลังจากที่เราดาวน์โหลดเกมเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมสามารถเปลี่ยนกลับเป็นภาษาไทยได้ อันนี้ผมลองแล้วเนาะซึ่งเราจะเปลี่ยนเครื่องเป็นภาษาอังกฤษตอนโหลดเท่านั้นนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เอาล่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจลงคลิปต่อไปแล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับท่านผู้ชม